สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับการแพทย์8นาที เย้ วันนี้มารอบที่2ของวันนะครับผม โอเค ท่านใดได้ยินเสียงแล้วก็ ทักกันสักนิดหนึ่งนะครับ1 2 3 4 1 2 3 4นะครั้งที่2ของวันนะฮะก็จะดู อิดอิดโรยโรยหน่อยอ่ะโอเคนะฮะ มีมาแล้ว1ท่านนะครับผม โอเค ขออนุญาตเริ่มเลยแล้วกันนะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เมื่อกี้เสียงน้ำลายตัวเองนะฮะดังฟรีดเลย โอเค ไม่แน่ใจว่าได้ยินกันหรือเปล่า โอเค ก็จะมาเล่าให้ฟังนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของการจัดกลุ่มนะ การจัดกลุ่มว่า เกี่ยวกับเรื่องของการผ่าตัดคลอดนะครับ โดยเกณฑ์ที่จะใช้เนี่ยเราใช้คำว่า Robson Classification นะครับ Robson Classification เนาะ โอเค ก่อนที่จะเริ่มขออนุญาตทักทายนะ คุณราตรี สวัสดีครับ คุณ จิรัตติกา สวัสดีครับ มาตามมาจากหงีเหลานะ คุณพิซซี่ สวัสดีครับ ใช่ วันนี้มีหงีเหลา คุณ เกิดจิมันนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ โอเค หมอขออนุญาตแชร์สกรีนนะครับ เพราะว่า จะเล่าเรื่องนี้ให้ฟังเนี่ย อาจจะต้องเห็นภาพนิดหนึ่งนะครับ เราได้ทำการนะ แบ่งคนไข้นะครับ แบ่งคุณแม่นะ เป็น 10 กลุ่มด้วยกันนะ 10 กลุ่มด้วยกันนะครับ ขึ้นไหมครับ ขึ้นจอไหม โอเคนะ ขึ้นจอแล้วเรียบร้อยนะครับ คือจะบอกว่าใน 10 กลุ่มนี้นะครับ เป็นการแบ่งกลุ่มเนาะ คนไข้ที่ถูกผ่าตัดคลอดนะครับ ที่ถูกผ่าตัดคลอด โดยไม่ได้แบ่งตามข้อบ่งชี้ของการผ่าตัดคลอด ต่างกันนะฮะ ต่างกันนะ คนก็เพราะว่าในแต่ละกลุ่มอาจจะมีข้อบ่งชี้ ที่แตกต่างกันไปนะครับ แต่นี่คือ 10 กลุ่มนะครับ ถามว่าประโยชน์ของการแบ่งกลุ่มแบบนี้เนี่ยเพื่ออะไรนะครับ เราใช้มอนิเตอร์ครับ เราใช้ติดตามว่าเฮ้ย ในบางกลุ่มเนี่ยนะครับ ถ้ามีสูงเกินไปเนี่ยเราคงต้องมาดูแล้วก็บริหารจัดการกัน ให้ ตัวเลขของแต่ละกลุ่มเนี่ยนะครับ อยู่ในตัวเลขที่เหมาะสม เหตุผลเพราะว่า ตอนนี้ WHO บอกแล้วว่าการผ่าตัดคลอดที่เยอะเกินไปเนี่ย เกิดภาวะแทรกซ้อนได้นะครับ เกิดผลดี เกิดผลไม่ดีนะ เกิดผลร้าย มากกว่าเกิดผลดีนะครับ ถ้าเยอะเกินไป เพราะฉะนั้นตัวเลขการผ่าตัดคลอดเนี่ยควรจะอยู่ในระดับที่สมดุลนะพอดีนะครับ ท่านใดเคยผ่าตัดคลอดแล้วนะ ลองดูว่าตัวเองนะฮะอยู่ในกลุ่มไหน กลุ่มแรกครับ Nulliparous คือ ท้องแรกนะท้องแรกนะครับ เด็กเอาหัวลงนะครับ อายุครรภ์มากกว่า37สัปดาห์คือครบกำหนดนะครับ แล้วมีอาการเจ็บท้องแล้วนะครับรูปเขาทำออกมาได้ดีมากเลยนะ ก็ดูวัยรุ่นหน่อยเห็นไหมครับนะวัยรุ่นนะครับเด็กเอาหัวลงนะครับวัยรุ่นก็จะเป็นท้องแรกใช่ไหมเด็กเอาหัวลงเริ่มมีเจ็บท้องดอกแดกดอกแดกดอกแดกเด็กตัวใหญ่ด้วยนะครับ37สัปดาห์อันนี้คือกลุ่มที่1กลุ่มที่2นะครับกลุ่มที่2คือท้องแรกเหมือนกันนะครับ เด็กเอาหัวลงนะเด็กเอาหัวลงนะครับ โดยที่อายุครรภ์ครบกำหนด37สัปดาห์เหมือนกัน แต่ว่าไม่มีอาการเจ็บท้องคลอดมาเอง กลุ่มที่1เจ็บท้องคลอดเองเห็นไหมครับสั่นๆกลุ่มที่2นี่ไม่ได้เจ็บท้องคลอดเอง กลุ่มที่3นะครับ ท้องหลังนะคือเคยมีลูกมาก่อนนะครับ เคยคลอดเองมาก่อนนะเคยคลอดเองมาก่อน เด็กท่าหัวนะครับ แล้วก็เจ็บท้องเองนะเจ็บท้องเองเด็กครบกำหนดด้วยอันนี้คือกลุ่มที่3นะครับ กลุ่มที่4ท้องหลังนะครับท้องหลัง นะ ไม่เคยมีผ่าตัดคลอดเหมือนกันนะไม่เคยมีผ่าตัดคลอดนะครับ อายุครรภ์ครบกำหนดนะครับ แต่ไม่มีอาการเจ็บท้องนะไม่มีอาการเจ็บท้องเลยนะครับ กลุ่มต่อมานะครับ คนที่เคยมีลูกมาก่อนนะครับและก็เคยผ่าตัดคลอดมานะ อายุครรภ์ครบกำหนดนะครับ ท่านใดเพิ่งเข้ามานะฮะดูรูปเนี่ยจะเข้าใจนะ อันนี้คือท้องหลังใช่ไหมเพราะเขาเคยมีลูกมาแล้วนะครับเด็กครบกำหนดคือเด็กตัวใหญ่ เอาหัวลง C นี่คือเคยผ่าตัดคลอดมาก่อนนะเคยผ่าตัดคลอดมาก่อนอันนี้คือกลุ่มที่5นะครับ กลุ่มที่6คือ ท้องแรกนะครับ เด็กเอาก้นลง นะท้องแรกเด็กเอาก้นลง กลุ่มที่7เคย ท้องหลังนะครับท้องหลัง เด็ก เอาก้นลงนะเด็กเอาก้นลงนะครับ ต่อมานะฮะ กลุ่มที่8ท้องแฝดนะครับท้องแฝด กลุ่มที่9เด็กอยู่ท่าขวางเห็นไหมฮะเด็กนอนขวางเลยนะครับเด็กนอนขวางเลย กลุ่มที่10คือ เด็กเอาหัวลงแต่ว่าตัวเล็กครับ เป็นคลอดก่อนกำหนดนะเป็นคลอดก่อนกำหนดเห็นไหมครับ เราจะมีตัวอักษรอยู่นี่เนาะ C ก็คือเคยผ่าตัดคลอดมา อันนี้คือเรื่องของอาการเจ็บท้อง อันนี้ก็คือเป็นการแบ่งกลุ่มใหญ่ๆทั้งหมด10กลุ่มนะครับ10กลุ่ม หมอต้องบอกว่าเฮ้ยบางกลุ่มเนี่ยนะ ดูแล้วเนี่ยยังไงก็ควรจะผ่าตัดคลอดนั่นแหละเช่น กลุ่มที่8เนี่ยนะครับเห็นไหมครับ เด็ก หลายคนนะก็คือท้องแฝดนั่นเองนะครับการผ่าตัดคลอดก็โอเคควรจะตรงไปตรงมานะครับ แต่ถ้าสมมตินะ จำนวนของท้องแฝดเยอะมากขึ้นเรื่อยๆเยอะมากขึ้นเราก็ต้องไปดูสาเหตุว่าเอ้ยทำไมท้องแฝดถึงเยอะ ไปทำเด็กหลอดแก้วมาหรือเปล่าเนาะไปทำฉีดเชื้อมาหรือเปล่าเราก็จะไปแก้ปัญหาจุดนั้นนะครับเช่นไปทำเด็กหลอดแก้วเราก็จะต้องทำเขาเรียก ย้ายตัวอ่อนตัวเดียวนะครับหรือว่าจะฉีดเชื้อนะจากการรักษาภาวะผู้มีบุตรยากก็ต้องอัลตราซาวด์ดูไข่ด้วยว่าไข่มีกี่ใบเป็นต้นนะครับอันนี้เป็นกลุ่มที่ควรจะผ่าตัดคลอดหรือกลุ่มเบอร์9ก็ตามครับเด็กท่าขวางเรารู้แล้วออกมาไม่ได้นะครับก็ควรจะผ่าตัดคลอดอันนี้ก็ตรงไปตรงมานะครับแต่ก็ต้องไปดูเหตุถ้ากลุ่มนี้จำนวนเยอะมากๆทำไมเด็กนอนท่าขวางเยอะจังนะต้องไปดู เรามีการวินิจฉัยผิดพลาดหรือเปล่าเป็นต้นนะครับ กลุ่มที่3นะกลุ่มที่3กลุ่มนี้เนี่ยถ้าผ่าตัดคลอดเยอะๆสมมุตินะครับถ้าผ่าตัดคลอดเยอะๆเราก็ต้องมาดูแหละสงสัย ทำไมเขาถึงได้ผ่าตัดคลอด ทั้งที่ลูกคนแรกเขาก็คลอดเอง นะครับนะ ท้องนี้ก็เจ็บท้องมาแล้วด้วย ทำไมผ่าตัดคลอดเยอะจังเลย นะครับแน่นอนในกลุ่มที่3เนี่ยก็มีโอกาสเป็นไปได้นะที่จะผ่าตัดคลอดเช่น ลูกคนแรกตัวไม่ใหญ่ลูกคนนี้ตัวใหญ่มากเป็นต้น หรือว่าลูกคนนี้โหแม่เป็นเบาหวานนะครับดูได้จะมีอาการข้อติดไหลก็ผ่าตัดคลอดแต่ถ้าตัวเลขสูงเกินไป ต้องมาดูครับ ว่าเรา วินิจฉัยอะไรผิดนะครับหรือว่าเราทำการดูแลรักษาอะไร ไม่ครบถ้วนสมบูรณ์หรือเปล่าเช่นเฮ้ยกลุ่มนี้เราอาจจะให้เขาเร่งคลอดก่อนก็ได้นะ ไม่ต้องเอามาผ่าตัดคลอด 100% นะครับก็ต้องมาดูนะครับ ก็นี่นะครับเป็นทั้งหมด10กลุ่มนะ10กลุ่ม ตามเขาเรียกว่า Robson Classification นะครับนะ Robson Classification ก็นี่แหละครับไปดูว่าตัวเองอยู่กลุ่มไหนนะครับมี คุณแม่ท่านนี้นะครับบอกว่าอย่าคลอดเองตามธรรมชาตินะครับ ดูคุณแม่แล้วก็สูงยาวเข่าดีนะครับคลอดได้แหละนะครับ ลูกตัวไม่โตเกินไปนะครับ แซวเล่นฮะคือรู้จักกันนะครับ <laughs> เผื่อท่านใดเข้ามานะครับ โอเค นะครับท่านนี้บอกว่า ผ่าคลอดทั้งสองท้องนะคนแรกตัวโตโอเคครับ คือคนที่หลังจากผ่าตัดคลอดเนี่ยจะต้องดูอะไรนะครับก็ต้องมาดูเนี่ยเฮ้ยฉันมีปวดท้องน้อยเรื้อรังหรือเปล่า ฉันมีเลือดออกผิดปกติหรือเปล่าเลือดออกกระปิดกระปอยหรือเปล่าเพราะว่าพวกนี้เป็นผลแทรกซ้อนเนาะ ในระยะยาวของการที่เคยถูกผ่าตัดคลอดมานะครับ ต้องติดตามครับเป็นพังผงพังผืดก็ได้เป็นแผลเป็นที่โพรงมดลูกก็ได้เนาะ ต้องสังเกตตัวเองดีๆนะครับผม โอเคนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะที่อยู่ด้วยกันวันนี้บางท่านอาจจะดูทั้ง 2 ตอนเลยนะ ทั้งตอนช่วงตอนเย็นแล้วก็ตอนค่ำตอนนี้นะครับ แล้วก็เหมือนเดิมนะครับ ถ้าคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะรบกวนกดไลค์กดแชร์นะครับผม และยังไงเราพบกันอีกทีวันพรุ่งนี้การแพทย์8นาที เพราะสุขภาพที่ดีเริ่มต้นที่ตัวเราเองครับผม สวัสดีครับ